สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ อันนี้คนถามมาเยอะมากนะ ว่าจะแก้ปัญหาเจ้า Rock poring ก็คือตัวที่สะท้อนกับ Paladin ยังไงนะครับ เพราะว่าเราจะสมิธไปก็คือตายเองถูกไหมอ่าต่อไปอีกตัวหนึ่งก็คือ พี่หมูป่าทองครับ Golden Golden นะ พี่หมูป่านะที่คนถามมาเยอะสองตัวละครนี้ อ่าในส่วนพี่หมูป่านะครับ มี set skill ตามนี้นะ เพื่อนๆสามารถเซตตามได้นะครับ นี่ เราไฟ pillar แล้วก็ให้ติดเอ่อไซแลคเชอร์นะครับ มันจะติดสถานะระบำเปลวไฟแล้วบำเปลวไฟจะบวก attack ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เอ้ยแปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมครับระบำเปลวไฟ คือจริงๆตอนนี้พิศาจเซตเป็นแบบนี้เลยก็ได้ อ่าต่อไปในส่วน Crusader เนี่ยต้องแนะนำว่าหมูป่าเริ่มมามันจะชนก่อนเลยครับ ถ้าเพื่อนๆเอาท่าลิสลิสแตนโซไปเริ่มเนี่ยมันจะโดนชนครับแล้วติด stun เพราะนั้นให้เริ่มมาอินดูอินดูจะบวก defense กับ M defense ทำให้เราตายยากด้วยนะครับ ก็เซตตามนี้เลย แล้วก็ต่อไปในส่วน Lapis เนี่ย Lapis Shooting พยายามให้ออกก่อนท่าสมิธนะ เพราะว่ามันจะลบ defense หกร้อยนะครับ ก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้ท่าสมิธแรงขึ้นอ่าต่อไปในส่วนอโคให้เซตไอ้นี่ก่อนครับกอเลียสเพราะว่าโผล่มาเนี่ยออ Crusader เราจะโดนชนก่อนเลย กอเลียสเนี่ยเป็นอะไรที่ heal แล้ว heal เร็วที่สุดแรงด้วย แล้วก็เป็นในส่วนบวก critical damage ถ้าเกิดสมิธติดคีติดคีขึ้นมาก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมท่าที่ สอง เอา buff Imposito Magnus ไปเลยครับ บวกทั้งความเสียหาย สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack สองพันห้าร้อย ด้วยนะ ซึ่งถ้าเรามาดูในรูปเกมนี้เห็นไหมครับ เราต้องพยายามเอ่อ buff ไอ้นี่ก่อน ไซแลคเชอร์แล้วก็เป็นในส่วน Rapid Shooting เพราะว่าจะลบ defense ถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วน buff สองอันของพระ แล้วก็ให้ท่าสบิทเนี่ยอยู่หลัง มันจะได้บวกความแรงมากที่สุดประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลองเล่นเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาหมูมันจะชนครับ หมูมันจะชนแรงนะ นี่ครับ โอ้โห โดนโดนสมิธเข้าไปหนึ่งจังหวะ เห็นไหมหมูมันชนแรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตั้งตั้งฮิวตามที่หมีบอกมันก็จะไม่ตายนะครับ เออโอ้โห เอาครับสมิธไปปึกล้านแปดพี่หมูลองอุด อ่าต่อไปเป็นในส่วน Pulling นะครับ อะไรนะ เอ่อ ตัว Pulling Stone มันชอบสะท้อนถูกไหมวิธีการแก้ก็คือว่ามันจะสะท้อน skill สามครับ เอาแบบเอาแบบพูดแบบเขาเข้าใจง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำไงครับ ก็อย่าไปเอาสมิธไปอยู่เออ set skill ที่ สาม แค่นั้นเองครับ วิธีการชนะ Pulling แบบง่ายๆก็คืออ่ะเพื่อนๆเอา instant instant soul ขึ้นก่อนทำไมหมีไม่เอาท่าอินดูใช่ไหมเพราะว่าอินดูมันบวก attack น้อยครับ มันบวก defense แค่ร้อยหกสิบสองต่อให้มันจะ combo กับท่าสมิธตรงที่ว่าบวกความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เอามันน้อยมาก หมีไปลองได้แค่ สามสี่ แสน แต่ในขณะที่ถ้าท่า resistance เอาง่ายๆนะ จะสมิธก็ต้อง buff Insistent Soul ก่อน เพราะว่ามันจะบวก defense ถึง พันสองร้อย นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตรงนี้มันจะเบามาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องหมูอุดๆกันเลยดีกว่านะครับ ส่วน skill อื่นมีเซตตามนี้นะ เพื่อนๆก็เซตตามหมีได้ ถ้าเอาแบบง่ายๆนะ หรือว่าเพื่อนๆจะไปคิดเองก็ได้แล้วแต่ครับ ได้หมดเลย อ่ะต่อไป skill แก้ทางของเอ่อเจ้า Rock Pulling นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้อันนี้กันครับนี่ Demon Bane นะครับ เซตเป็นอยู่ใน skill สอง หรือว่าจะลากมา สาม ก็ได้ เพื่อนๆพยายามเอ่อเพื่อนๆพยายามไปดูเกาะของเจ้า Rock Pulling ครับ ว่ามาอยู่ตำแหน่งไหนก็ให้เราล้างให้ถูกแค่นั้นเองครับ อ่าโอ้โห อ่า Rock Pulling นะครับ อ่า ด้วยที่ว่าเราไม่ได้เอา skill Smith ไปอยู่แสนสามนะฮะ เราจะตบก่อนทีนี้มันก็ skill สามมันก็จะสะท้อนแต่ว่าก็ไม่ได้สะท้อนเราถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ set skill สามอ่ะเดี๋ยวเราก็รอตบก็ชนะเลยอ๋อสมิธเออเห็นไหมครับ ผ่านง่ายๆ แค่นี้เองมันมันจริงๆมันแก้แค่นี้เองจริงๆนะเว้ยมันไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะก็อันนี้คนถามมาเยอะนะเจ้าเออ Rock Pulling นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเอ่อพี่หมูป่าทองนะอันนี้คนถามคำถามยอดฮิตมากเลยแบบโอ้พี่หมีครับ Crusader ผมตบแรงก็จริงแต่โหผมโดนพี่หมูป่าขวิดทีตายเลยอย่างเงี้ยเออหรือหรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนเฮ้ยแล้วทำไมกูมืดวะเนี่ยวัดวัดอ๋อหายแล้วนะหรือว่าจะเป็นในส่วน Rock Pulling ที่มีสะท้อนนะครับ เพื่อนๆลองมาตั้งตามหมีดูยังไงก็ผ่านครับ แค่นั้นเองนะ คือเอาง่ายๆหมูป่าทอง เราควรจะเปิดอินดูก่อน ถ้าเกิดเราไปเปิด reset เอ่อ reset แซนโซโซก่อนเนี่ย มันจะชนแล้วทำให้ buff เราหาย พอ buff เราหายมันจะสมิธแรงเอ้ยมันจะสมิธเบา แค่นี้ครับ เราส่วนข้อที่สอง Rock Pulling เนี่ยเพื่อนๆอย่าไปเซตเอ่อ skill Smith ที่ช่อง สาม ไม่งั้นมันจะตกพอดีเลยแล้วก็โดนสะท้อน ซึ่งมันก็เป็นกับดักของเจ้า Rock Pulling อะนะ ก็วางที่ skill สองจบเลยครับอ่าเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวบอสเมดเดี๋ยวบอสแบบเดี๋ยวมีกำลังทยอยลงอยู่นะ เดี๋ยวขอขอแป๊บนึงวันวันนี้มีงานเข้าเกมเยอะนะครับ